สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ Minecraft กันอีกแล้ว แต่นี่เป็น ลงโลกใหม่นะเดี๋ยวเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้จักอะ <laughs> ต้องขอโทษทีด้วยที่มีปัญหาและขัดข้อง ดูมียานด้วยขึ้นไปดูจังเลย ขึ้นไปดูดีกว่า สบายบรือสบายบรือ เราไม่ได้เล่นแบบ อ๋อมีด้านล่างก็เป็นเมืองอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ก้าวไปดูกันดีกว่า เราจะขึ้นไปแล้ว TG 1050ประมาณนี้นะคะ ไม่เคยขึ้นอะ โอ้โห แล้วเราจะออกไปได้ไงอะ นี่เป็นห้องคนขับแล้วอ๋อไม่ใช่ห้อง เรียกอะไรอะห้องนั่งเล่นประมาณเฮ้ยห้องอาหารใช่ใช่ใช่ ห้องอาหารห้องอาหาร นี่ไง ห้องบังคับใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ ห้องดูด้านขวาซ้ายขวาประมาณนี้ใช่ห้องอาหารเป็นห้องทำอาหาร ด้านหน้าเอง อันนี้เป็นห้องอะไร ห้องนอน ห้องนอนห้องนอนนะจ๊ะห้องนอน ตู้ด่านค้างนี่มีอะไร เปิดไม่ได้นะจ๊ะ อุ๊ย อย่าไปพังอะไรของเขาอ่ะอุ้ยมีชุดเกาะ ชุดกงชุดเกาะด้วย ขอใส่ดีกว่า ป้ารองเท้าทอง โอ้ใส่บ่ได้ เราจะขึ้นไปดูอีก โอ้สวยอลังการและดู perfect มาก ไม่เคยแรงงามขนาดนี้ ทำไม ถึงงามขนาดนี้ แบบนั้น ต่อห้องอื่นเลยดีกว่า ห้องอื่นต่อห้องอื่น ไม่รู้จักไม่รู้จริงไม่รู้ไม่ชี้นะจ๊ะ เป็นห้องป๊อกเด้ง พูดไปงั้นแหละไม่รู้จัก โอเคมาต่อกันเลยแล้วก็ได้ลงมาจากไอ้ยานบ้านนั่นแล้ว โอ้ ดูนะเรายังไม่ได้ไปดูเลยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดู แต่มันก็มีอะไรเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องไปดูหรอก โอเคเข้ามาในนี้ก็จะมีอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ ออกเลย นี่ ร้านอาหาร คงใช่อะ ประมาณนั้น ร้านอาหาร ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน โอ้ดูห้องแรกก่อน ห้องแรกคือ ห้องแลบ มีห้องแลบด้วย ห้องลงห้องแลบโอ้ สารพัด แล้วนี่มันคือ มีกดอะไรวะ อะไรอะ 20,000K U L ห้อง เอ้ย อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกทำไงอะ แล้วเราจะรู้ได้ไง อ๋อ ค่าห้องประมาณนั้นเหรอ สงสัยน่าจะเป็นค่าอาหารอ๋อ นี่เป็นห้องน้ำเอาห้องน้ำสลูเลยเหรอ แล้วก็เป็นระเบียงไม่บอกก็รู้นะฮะ แล้วก็มาถึงชั้นบรรยากาศแล้ว นี่มันคืออะไร ไม่รู้จัก I don't care นะ I ไม่รู้จักนะ I ไม่รู้จักอะ นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะจ้านะจ้า นู่นนี่พระราชวังด้วย เราจะค้นเข้าไปทุกบ้านเลย ค้นให้หมด ค้นให้หมดให้เหลือ ค้นให้หมด ค้นให้หมด ค้นให้หมดอย่าเหลือ แต่ ไม่รู้ว่าเพลงอะไร มาละ มีกล่องพัสดุข้างหน้า หน้าบ้าน ทางหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็น บ้านธรรมดา ใช่แล้ว บ้านธรรมดาไม่มีอะไรมากมาย อะไรอะ ไม่มีคุก ไม่ลื่นแบบนี้ ทำไมถึงลื่นจังเลย มีกรงมีคุกด้วย เป็น อะไรก็ไม่รู้ แต่ทำไมมันพื้นมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างนี้ล่ะ ไอจะออกได้ไหมออกได้แล้วนะครับ ห้องเก็บของ เฮ้ยนี่มันอะไรอะทำไมมัน มีฟงมีไฟอะไรด้วย เหยียบปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พังเลย เนี่ย เป็นอะไรหรอ ไอไม่เข้าใจอ่ะ ใครช่วย ใครก็ได้ช่วยบอกฉันหน่อย แต่ ไม่มีใครสักคนที่จะตอบเสียง ออกมา ไม่มีใครช่วยฉัน คนใจร้าย เฮ้ นี่ก็จะคืออะไรก็ไม่รู้ไอไม่รู้จักแต่จะวนไปรอบๆแถวนี้ ข้ามบันไดไป ข้ามไปก็มาเจอบ้านแถวนี้แล้วนะครับเนี่ย เฮียนอะไรวะ มีกองโอ้ธัญพืชได้รับเก็บนี้ก่อนนะ อย่าให้เหลือซอก เราจะเอาออกให้หมด ห้ามให้เหลืออะไรในชีวิตของเรา ห้ามเหลือ มือ ถ้าเหลือ ตายต้องตาย ตายไหม ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก มีสมบัติล้วนๆ เคาน์เตอร์เซอร์วิสเหรออะไรอ่ะ แตะเฉยๆก็พัง โอ้โหสุดยอด กลัวนะเนี่ย อย่า มันวางอยู่แก้ว โอ้ มันวางไม่ได้อะวางไงอะ ไว้แนวนี่แหละนี่เจอกล่องละ อ๋อมีตรงมีเตียง อ๋อเคาน์เตอร์เซอร์วิสใช่แล้วใช่แล้วสงสัยน่าจะเป็นพวก ร้านขายของประมาณนี้นะครับ อันนี้ประตูทำไมน่ารักอย่างนี้ อะไรเนี่ย รองเท้าเหรอ กางเกงเหรอ หมวกเหรอ อะไรอะ อะไรอ๋อร้านอาวุธเนาะประมาณนี้อ่ะน่าจะใช่ ดูแต่สีหน้าลักษณะแล้ว ใช่แน่นอน และตรงนี้มันคืออะไร ทำไมไอไปเห็นเข้าใจ นี่คือรถบ้านใช่ไหม ใช่ติ ห้องเมียนวะ นอนก่อนนอนก่อน แฮะ Good night Good night ติดติดติด หัวติด ติดครับติด ธนูธนู งามค่ะ รถบ้านใช่แล้วป่ะ นี่ใช่ใช่เป็นรถบ้านจริงๆรถบ้านที่สามารถลอยได้ มัง มังคีมังคี มังคี ไอตอบว่าจะมังคี มังคี แปลว่าอะไรวะลิงเออใช่ลิง ดูไปได้ไงเอาคุบอ คุทิ้งกระมังแตกครับไม่แดกไม่แดกทิ้งกระมัง แตก ปิดดิ ทำไมได้อะ ทำอะไรได้ เป็นแค่สวิตช์เฉยๆนะ พระราชวังอันใหญ่กว้าง สงสัยเซิร์ฟนี้มันจะเป็นของ Star Wars ใช่ไหมอะ ใครรู้ช่วยบอกที โอ้แบตใกล้หมดแล้ว แบตเตอรี่มันจะหมดแล้วค่ะ แต่แป๊บนึงนะคะ เย่ มืดตึ๊ดตึ๋ง แป๊บแป๊บ ปรับตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ก็ไม่สว่างขึ้นอ่ะ ในพระราชวังก็อะไรประมาณนี้ที่เราเคยดูในทีวีอุ๊บ ตก ไม่ตายหรอก โอเค แล้วก็ไปเสียหมดแล้วนะ แล้วก็ไปเสียหมดแล้ว สำหรับวันนี้ เราก็คงต้องจบการนำเสนอเซิร์ฟนี้เพียงเท่านี้นะคะ bye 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 นะครับ bye bye นะครับ